พี่ไม่เข้า
พร้อมไหมคะกล้องพร้อมแล้วบอกจ้า อ้าวพร้อมพร้อม
อ่ะพี่เจพูดถึงของเราของเราเป็นตัว
ครับ
acne ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้างเป็นครอบครัวนีเวียอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เป็นเป็นประสบการณ์ที่มีความสุขมากๆเพราะว่าจริงๆสำหรับใครที่ชอบดูแลตัวเองอ่ะคือนีเวียคือแบบตอบโจทย์มากๆตัวผมเองอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่ทำงานแล้วก็แต่งหน้าแทบทุกวันเลยและการที่แบบต้องมีแบบ cleansing ที่ดีหรือว่ามี acne care ที่ดีอย่างเงี้ยก็คือแบบผมว่าอันนี้มันตอบโจทย์มากๆและการได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในการมาบอกเล่าเรื่องเหล่านี้ก็คือแบบเป็นเกียรติมากๆครับ
ผู้ชายกับการดูแลใบหน้ามันต้องยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
ผมว่าไม่ใช่ผู้ชายคือหมายถึงว่าทุกทุกเพศดีกว่าเออไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอ่ะการดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่เราควรจะให้รางวัลตัวเองบ้างเนาะหลังจากการทำงานหนักหรืออะไรเงี้ยคือก็อย่าละเลยการดูแลตัวเองแล้วก็อ่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบ บางทีเราลืมไงเราทำงานหนักจนเราลืมรักตัวเองบ้างอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยเรากลับมามองตัวเองกลับมาดูแลตัวเองบ้าง ในแบบอย่างอย่างของนีเบียเราก็มีแบบ step แค่สี่ step เองอะไรเงี้ยมันก็ก็จบแล้วอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบขี้เกียจอย่างผมก็คือแบบง่ายมากๆเออครับผม
ที่จริงมันลำบากแล้วเพราะถ้าเป็นถ้าเป็นเป็นสาวๆเราเข้าใจได้ว่าเขาจะต้องมีหนึ่งสองสามสี่แต่ถ้าเป็นผู้ชายมันจะเป็นหนึ่งถึงห้าแล้วข้ามเป็นสิบเลย
ครับ <laughs> ไม่คือผมผมสำหรับผมเองแล้วกันผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ทาครีมแบบว่าบีบใส่มืออย่างเงี้ยแล้วก็แบบนี้เลยใช่ชโลม
อ่า แล้วก็พอกไป
ชโลมใช่แต่ว่าแบบหลังหลังจากที่แบบเออเราเหมือนแบบมีการให้ความรู้นะว่าเราควรจะแบบทำยังไงเพื่อประโลมผิวอะไรเงี้ยแล้วก็เออเริ่มรู้มากขึ้นหรือว่า cleansing ที่มันเป็นสี่ step อ่าที่เป็นแบบว่าหนึ่งก็คือแบบ micellar เนาะแล้วก็เป็น cleanser สอง step นี้คือสำคัญมากกินการกินผิวเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วในขั้นตอนทั้งหมดนะเพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามีอะไรตกอยู่เงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบสิวตันได้เพราะผมเคยเป็นแบบหนักมาก คือตอบโจทย์เลยคือหลังจากนั้นก็คือแบบช่วยเรื่องผิวผมแข็งแรงขึ้นมากเลยอะไรก็แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบ acne อะไรเงี้ยคือหลังจากนั้นก็สิวตันน้อยลงเออแล้วผมรู้สึกว่าแค่สี่
อืม
step เองอ่ะมันก็คือจบแล้วสำหรับผม
วันนี้เราได้มาเป็นหนึ่งในครอบครัวนีเวียซึ่งเรารู้จักมาตั้งแต่เด็กเลย
ครับผม เอาว่าคือตั้งแต่แบบดูละคร
อ่าอ่า
ตั้งแต่แบบสมัยแบบว่าอยู่ปสามอะไรเงี้ย
ตลาดฟ้าเหรอ
ใช่ใช่เลยแบบตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่
เออ เอออ่ะอยากให้ฝากผลิตภัณฑ์เชิญชวน
ครับ ครับผมก็ฝากอ่านีเวียนะครับผม Derma Acne Care ด้วยครับผมแล้วก็ฝาก cleanser แล้ววันนี้ก็จะมีตัวเป็น Acne Serum ด้วยครับผมแล้วก็ Overnight Mask ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
เออโอเคเป็นไงคอนเสิร์ตเรา มันเป็นไงบ้างทุกคนจับตามองมากกับวันนั้นแถลงข่าวไปจนวันนี้ทุกคนแบบ
<laughs> ก็ดีครับ ใช่มีรอบเดียวนะฮะรอบเดียวประกาศไปรอบเดียว
ใช่เหรอ
รอบเดียวหรือเผื่อหรือว่ารอให้ถ้ามันปุ๊บ
ก็ก็รอดูครับว่าเป็นยังไงใช่ใช่
เขาเขาไม่ได้
ไม่ใช่ผมไม่เคยผมไม่เคยโพสนะฮะ
มันกดดันไหมอ่ะเพราะว่ามันเป็นถ้าแบบเราบอกรอบเดียว
หรอ ก็ไม่จริงๆไม่ไม่ไม่เชิงกดดันแต่ว่าก็คืออยากให้ทุกคนมาอยู่ใน moment มากกว่าแล้วก็คือทุกวันสองวันเนี้ยเราก็ทำให้มันพิเศษในทุกๆวันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะตื่นเต้นไปกับทุกๆโชว์แล้วก็ทุกช่วงอะไรเงี้ยของของโชว์ครับผม
จริงๆเรามีแผนสำรองไว้ว่าเมื่อกี้เจบอกว่ารอบเดียวแต่ครั้งที่แล้วมันก็เกิดปรากฏการณ์ที่มันหมดแล้วทุกคนก็ ไฟกันต่อสู้กันเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในผู้ครอบครองบัตร
ครับผมก็ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าครั้งนี้ก็แตกต่างไปแล้วก็ ครั้งนี้ความพิเศษของมันคือสเกลมันใหญ่ขึ้นมาก สำหรับเรื่องบัตรก็หวังว่าทุกคนจะมีบัตรแล้วก็มาเจอกันแล้วกันผมก็อยากเจอทุกคนอยากร้องเพลงด้วยกันทุกคน
เรามีคาถาเรามีให้กำลังใจไหมว่ากดบัตรยังไงให้ได้
คาถาเหรอ เออคาถาไม่มีอ่ะมีแต่ มีแต่ กำลังใจให้ เดี๋ยวปล่อยเพลงเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
อืม อ่ะคือคือจะมีก่อนคอนเสิร์ตหรือว่าจะเดือนนี้เลย
จะมีก่อนคอนเสิร์ตมีมีเพลงน่าจะช่วงต้นเดือนหน้า
เขามีบ่นๆว่าทำไมมีรอบเดียวหรือมันแบบ บ่นไหมบ่นไหม
ไอ้รอบเดียวแรกเขาบ่นว่ากดยากใช่ไหม
ตอนนี้ อาบ่นนะก่อนหน้านี้ใช่ครับตอนนี้น่าไม่น่าบ่นแล้วครับผม
เออแล้วมีบ่นให้ฟังว่าพี่เจมันกดยาก
อืม
ก็มีบ่นครับมีบ่นก็เจอกันทุกรอบก็ก็จะบ่นทุกรอบ
อ่า
ว่าแบบขอให้ได้บัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมทำยังไงให้ได้บัตรขอคาถากดบัตรหน่อย
เออซึ่ง
ถามจริงเคยมีไหมแบบคล่องคล่องแล้วกดได้อย่างเงี้ยมีมีไหมไม่มีนะ
มันมีปรากฏการณ์มาหรือว่าไง
ไม่เคยนะมีแต่ว่าเอ่อแบบใช้ความเร็วเอาอย่างเงี้ย
อ่า
ได้
หรือว่าเจฟอยากจะลองกดเองว่ามันยากจริงไหม
เอากดเข้าไปดูตัวเอง
ใช่กดลองกันซ้อมซ้อม
หมายถึงว่ากดเออกดซื้อซื้อให้ตัวเองไงซื้อบัตรให้ตัวเองลองกด
อ๋อ ก็ก็น่าลองดูนะ
ว่ามันยากแค่ไหนเพราะว่าแฟนบอกมันยากมาก
เออ
มันน่าจะยากมันน่าจะยากของมันใช่
แล้วรู้สึก อืม มันถ้ามาพอมันยากนี้เรามีใจอ่อนนะ
อืม
อืม
ใจอ่อนยังไงอ่ะใจอ่อนในเชิงไหน
ต้องเพิ่มรอบ
อ่ะก็เพิ่มรอบไง
ก็ลองรอดูว่าเป็นยังไงดีกว่า เออพี่ก็ถามผมเหมือนผมไม่เคยสัมภาษณ์แบบคราวที่แล้วมาใช่
อยู่มานานไง
อะไร
ครับผม
เอออะไรอย่างเรื่องเพลงนี้มันแบบเป็นแบบนั้นพูดตอนพูดอะไรได้บ้างพอได้
ครับ เออเพลงเพลงหน้าก็จะเป็นซิงเกิลภาษาไทยนะแล้วก็เอ่อ เอ็ม วี คอนเซ็ปต์ทุกอย่างเสร็จแล้วเหลือแค่ถ่าย เอ็ม วี ในช่วงปลายปลายเดือนนี้แหละแล้วก็ใกล้แล้วที่จะ ได้ได้ได้ดู
ก็คือเรียกว่าพิเศษเพื่อคอนเสิร์ตนี้เลยไหม
ก็จริงๆปล่อยแบบตามแผนปกติแหละแต่เร่งให้เร็วขึ้นเพราะว่าจะได้ไปร้องเพลงด้วยกันในคอนได้เผื่อเวลาฝึกซ้อมของ
อ๋อ
คุณวันเสาร์ด้วย
อย่างเรื่องปีนี้คือเรียกว่าเป็นปีทองของงานเพลงเราก็ล่าสุดก็คว้าสี่รางวัลมาเป็นไงบ้างความรู้สึกเราแบบ
ครับผม ก็เป็นอะไรที่เกินคาดเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วแล้วก็การได้ทำเพลงการได้ทำอะไรอย่างหลายๆอย่างก็เป็นครั้งแรกหลายๆอย่างแบบอัลบั้มแรกอย่างเงี้ยเออหรือว่าการได้แบบเริ่มมา produce เองหรืออะไรเงี้ยมันมันเป็นแบบมันเรายังไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วแล้วการที่แบบได้รับรางวัลเหล่านี้มันก็ขอบคุณแหละมันคือการ support ของแฟนๆแหละที่ที่แฟนๆแฟนคลับหรือว่าใครก็ตามที่มันทำให้เราได้ได้ตรงนี้มาอะไรเงี้ยก็ผมว่าเราแชร์ผมแชร์มันกับพวกเขาอะครับ
จริงๆเจมีความกดดันนะกับการที่พอเราได้รางวัลปีนี้ก็ได้ปีที่แล้วเราก็ได้แล้วถ้าปีหน้ามันมีอีกมัน
เพราะมัน
ผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาของมันแหละมันมัน มัน ไม่ไม่กดดันหรอกแค่ว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีดีกว่าเออเรา enjoy ผลงานของเราแค่ไหนแล้วหรือยังอะไรเงี้ยแค่นั้นก็พอแล้วในฐานะรางวัลคือการที่อ่าเราชอบรางวัลคือการที่มีคนที่ชอบเพลงเรา แบบรู้สึกสื่อสารไปกับเพลงเรานั่นคือรางวัลของเรามากกว่า
อืม
ไอ้สิ่งนั้นมันคือเหมือนเป็น กำไรมากกว่าเป็นกำไรที่มันเกิดมาจากเราทำงานหนักอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนกำลังใจไม่ใช่แค่ผมหรอกมันเป็นกำลังใจของคนเสาด้วยที่เขา support เรามาตลอดการที่เห็นเราถือรางวัลอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่าเหมือนพ่อแม่ที่เห็นลูกแบบ
อ่า เจริญเติบโตเหรอ
เออเจริญเติบโตมันเป็น
ขึ้นไปแต่ทีละชั้นอ่ะ
feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเหมือนเขาก็ภูมิใจแล้ว การที่แบบเขาเหมือนแบบ support เรามาตลอดการที่เห็นวันนี้เขาคงมีความสุข
รู้สึกว่าแนวเพลงเราตอนแรกคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะแต่พอวันนี้คุณวันเสาร์เริ่มขยายตัวมากขึ้น
ครับผม ก็ยังเอ๊ะเหมือนเดิม
ก็ยังเอ๊ะแต่รู้สึกว่า
ดีดี
มันเริ่มฟังแล้วมันรู้สึกอ๋อมันก็
ครับผม
mass ในเออเป็นมัน mass อะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็เป็นแบบว่าแนวทางอีกแบบหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเหมือนทุกศิลปินดีกว่าผมว่าเขามีแนวทางของของตัวเองอย่างเช่น
อืม
ใครอะอิงนนโบ ใครก็ตามทุกคนเขามีแนวทางตัวเองซึ่งเป็นแนวทางเพลงไทยในแบบที่ของเขาเองเออของผมก็มีของผมเองเพราะฉะนั้นมันก็ มันมันเจ๋งในแบบตัวเองหมดอยากให้พูด
อืมอย่างเวลาไปเจอน้องๆไปถามน้องๆจะชอบมาถามว่าอยากเป็นพี่เจฟพี่เจฟจะให้คำแนะนำน้องยังไง
เออผมว่า ผมเองก็เคยแบบว่า อยู่ในช่วงที่แบบหาคนที่แบบเป็น
เป็นน้องคนนั้น
role model อะไรเงี้ยก็เป็นก็ดีนะหมายถึงว่าเราจะได้มีแบบอ๋อแนวทางเราอยากจะไปเป็นตรงนี้แต่ว่าระหว่างทางนั้นน่ะหาตัวเองไปด้วยเก็บสะสมตัวเองพอไปถึงจุดนั้นจริงๆที่เราทำงานก็มีผมอยู่ก็ได้แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ตัวเองเพิ่มเข้าไปอะไรผมก็เป็นอย่างนั้นหมายถึงว่าผมก็ pick up มาจากคนที่เราชอบอ่าวงร็อกที่เราชอบวง อาร์ แอนด์ บี ที่เราชอบอะไรเงี้ยมันคือมารวมกันกลายเป็นผม มันก็ไม่ใช่เจฟเจฟซาเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเจฟซาเตอร์ก็คือสิ่งต่างๆรวมกันเป็นเจฟซาเตอร์
ครับ แล้วแล้วใน part ของเป็นเจ้าพ่อวลีเด็ดด้วยตอนที่ขึ้นไปพูดตอนรับรางวัลเห็นเห็นเห็นมีมเห็นมีมเลยอะเป็นมีมอีกแล้ว
มันเกิดมาจากโบกี้ใช่ไหม
เออ
เออเขาก็ขมนะ
เออ
เออคือของเราคืออะไร พูดทำไมก่อนมันคือถึงการ
เราเราพูดว่าอะไรนะกะ
กากเพชร
แต่เออสัก
กากเพชร
คือผมมากลับมาจากปารีสไงแล้วก็คือ
เออ
อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
อ๋อ ยังไอ้นี่อยู่ยังมึนๆอยู่
ก่อนก่อนหน้านั้นอ่ะอยู่หาดใหญ่
เวลาอยู่
เออ
หาดใหญ่เสร็จคืนนั้นอ่ะไปปารีส
เออ เออ
ไปวันเดียวแล้วทีมแบรนด์เขาก็บอกว่าเออแบบ ทำไมมาว่าแค่วันเดียวว่าอ๋อเดี๋ยวผมต้องกลับไปมีงานต่อครับผมอะไรเงี้ยกลับมาถึงประเทศไทยตอนเดินผมอ่ะ
เออ
คือผมยังใส่รองเท้าแล้วเดินออกมาเลย ก็คือเดินคนสุดท้ายเพราะว่าแบบทำอะไรไม่เสร็จแล้วอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบงงมากแล้วก็ก็โบเขาพูดอะไรก็ไม่รู้ผมก็
เออเออ
pick up ได้แค่ว่ากากเพชรอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วผมก็เลยไปต่อจากตรงนั้นไปครับ
อ่า
เออ
อ่ะแล้วถ้าวันนี้ถามพอพอมันได้กลับไปดูแล้วอะกากเพชรมันคือ
เราพูดว่ากาก
กาก
กากหมู
กากหมูใช่ไหมเออ
หมู
กากหมูที่โตขึ้นอะไรก็ไม่รู้ผมพูดอะไรไม่รู้อะไรวะ
ได้กลับไปดูใช่ไหม
ได้กลับไปดูเออเรา
เออได้กลับไปดู
เรารู้สึกว่าเราเรารู้เอ๊ะเราพูดไปทำไมไหมหรือว่างงไหม
หรือว่าหาคำนิยามวันนี้ได้แล้วว่ามันคือ
เออแล้วเรารู้ตอนนั้นเออเราก็ต้องมีการที่แบบให้มันคล้องจองหรือมันเข้าคอนเซ็ปต์อะไรสักนิดนึงไหม
เออให้ของจองกับของโบกี้อ่ะ
เออมัน
อ๋อ
มันไม่คมแล้วมันก็งงด้วย
เออ
สร้างความจดจำ
ใช่ เออ
เออแต่ว่าข้างหน้าคนก็ต้องจับตามอง speech บนเวที
ใช่
อย่าสร้างความกดดันตรงนั้นเลยเอาเป็นว่าผมรู้สึกอะไรตอนนั้นเนี่ยก็พูดไปตอนนั้นแล้วกันเออ
เออหิว
หิวหรือเปล่าเลยแบบเป็นกาก
อาจจะใช่มันดึกแล้ว
ไป
เออเดี๋ยว
ด้วย
กินก๋วยเตี๋ยวเรืออยากไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกับโบกี้อ่า
เออมันจะดึกอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
เออโอเคค่ะ insert ค่ะ
เอออ่ะโอเค
อ๋ออินเสิร์ตแล้วเหรออะไรมากเลย
ได้ได้
โอเคค่ะพี่เจฟครับกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
เจฟเจฟครับเจฟแท็กมาที่นิดนึงลูก